จี เก้าสิบ การเริ่มโปรแกรม เอส หนึ่งพันสองร้อย เอ็ม สามสิบ ความเร็วรอบและกำหนดให้ดอกหมุน จี ศูนย์ การนำดอกเข้าหาชิ้นงาน ด้วยความเร็ว จี ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ แซด ห้า คือการเริ่มจุดการทำรูปวงรีโดยการถอดยกเหนือผิว ห้า มิล จี ศูนย์ เอ็กซ์ สิบห้า วาย สามสิบ คือการทำดอกเข้าหาจุดที่หนึ่ง จี ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ สิบห้า วาย สามสิบ แซด ลบห้า เอฟ สามร้อย การนำดอกกินชิ้นงานไปในช่วงชิ้นงาน สามร้อย รอบ จี ศูนย์ สอง เอ็กซ์ สิบห้า วาย ห้าสิบ อาร์ สิบ การทำจุดที่สองโดยมีรัศมี สิบ เดินตามเข็ม จี ศูนย์ หนึ่ง เอ็กซ์ ห้าสิบ วาย ห้าสิบ คือการเดินไปยังจุดที่สามโดยมีรัศมี สิบ ตามเข็ม จี ศูนย์ สอง เอ็กซ์ ห้าสิบ วาย สามสิบ อาร์ สิบ คือการเดินตรงไปยังจุดเริ่มต้น จี หนึ่ง เอ็กซ์ สิบห้า วาย สามสิบ คือการยกดอกจากชิ้นงาน สิบ มิล จี ศูนย์ เอ็กซ์ ศูนย์ วาย ศูนย์ แซด สิบ คือการยกดอกขึ้นจากชิ้นงาน สิบ มิล เอ็ม ศูนย์ ห้า ยกเลิกดอก เอ็ม สามสิบ หยุดการทำงานของโปรแกรม
โอ้